ครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Loft Modify ฮะ เนี้ย Loft Modify รังสิตคลองหนึ่งครับ วันนี้พามาชม ของเด็ดอีกหนึ่งคันครับผมเดี๋ยวตามชมครับด้านหลัง ตามไหมครับ นะฮะ ISUZU สองพันยี่สิบครับ D-Max Highlander วันนี้มาจัดทรงกับเราครับ Loft Modify ไปดูรายละเอียดกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้สเปคล้อจะเป็น ขอบยี่สิบสองครับ รูสิบสองลบสี่สิบสี่ ยางเป็นแอมครับสามสองห้าห้าสิบยี่สิบสองครับ ความสูงปรับขึ้นครับ ความสูงปรับขึ้น สองนิ้ว หน้าหลังครับ ด้านล่างครับปีกนกเป็นของซันฮะปีกนกกล้องเขาอยู่ในครับปีกนกเป็นของซัน โช้คฮอตบิด ซับแทงปรับแปดระดับครับ สปริงเดิมนะฮะเก็บงานเนียนๆเนียบๆแบบนี้ครับดูฮะเก็บงานเนียบๆดูด้านหน้าครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่ายางสเปคแบบนี้นะครับ อ่า ใส่แล้วไม่ปาดได้ไหมไม่ยกได้ไหม ไม่ได้ครับไม่ได้ คือ ต้องยกและปาดซุ้มล้อด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดทำใจได้ก็ มาได้เลยครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน ด้านหลังครับนี่ โช้คฮอตบิดครับ เก็บซับแทงไว้อย่างเรียบร้อย พาไปดูด้านล่างหน่อยไงงานเรียบร้อยดี เดี๋ยวกล้องพาเดินชม มุมกว้างหน่อย กว้าง เจถ่ายมุมกว้าง ครับมุมกว้างเคสทรงด้านหน้าด้านหลังเท่ากันนะครับ สไตล์อเมริกันแท้ๆฮะจาก Loft Modify สนใจอยากได้แบบนี้นะครับ ต่อไปที่ Loft Modify ครับรังสิตของหนึ่งครับอยู่นี่ฮะ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเปาโลครับ รังสิตของหนึ่งครับสะพานแดง วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงสนใจติดต่อไปที่เพจ Loft Modify ได้ครับทางแชทเพจแล้วก็ เบอร์โทรครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้าแล้วก็ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปดครับวันนี้ผมต่าย Loft Modify ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ